วิทยายุทธที่คุณควรจะฝึกก็คือวิชาตัวเบา เหมือนหนังจีนเลย วิชาตัวเบาคืออะไร คือการปลอดจากหนี้ สิบปีแรกอย่าพาตัวเองไปเป็นหนี้ฮะ บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล บัตรกดเงินสดผ่อนของนอกระบบ ไม่มี ต้องไม่มี บ้านรถไม่จำเป็นจริงๆ ดูปากโค้ชอีกครั้งนะคะ ไม่จำเป็นจริงๆ อย่าซื้อ อย่าซื้อ ทำให้ตัวมันเบา การเดินทางสู่อิสรภาพทางด้านการเงิน มันเป็นการเดินทางไกล อย่าทะลึ่งใส่ก้อนหินมาในเป้ ใส่ก้อนหินมาในรองเท้าให้มาเดินลำบาก มันต้องตัวเบาๆ แล้วเดินได้ไกลๆ ง่ายๆ ตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุด อย่าเป็นหนี้ สอง เก็บออมเงิน อย่างเร็วๆของคนในวัยนี้ควรจะเก็บได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างเร็ว โค้ชครับ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เร็ว กูชั่วเลยครับโค้ชครับ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแก้กัน แต่เอามาตรฐานที่ควรจะเป็น ถ้าไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะยิ่งเยี่ยมเลย และสามครับ วัยนี้เป็นวัยที่ควรจะเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนได้แล้ว ยุคนี้เป็นยุคที่คุณไม่รู้เรื่องการลงทุนไม่ได้ ใครที่ยังถามหวยถามหุ้นถามมาในเพจกูเนี่ยเลิกซะ กูรำคาญ จะด่าก็เกรงใจนึกออกไหม แต่ก็ด่าไปเยอะแล้วล่ะนะครับ คือถ้าคุณเรายังต้องถามคนอื่น มันจะกลับไปที่เรื่องแรกที่ผมพูดไง คุณยังพึ่งคนอื่น ความร่ำรวยยังพึ่งคนอื่น คุณไม่มีทาง